สวัสดีกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องแจ็คแป๊บโฮ ไม่ใช่พบกับช่อง
ไม่ใช่นั่นก็คือช่อง
มุสลิมโปรดัก
MUSLIM VLOG
MUSLIM VLOG อ่ะ
MUSLIM VLOG
ก็วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันท่ามกลาง ป่าที่อบอุ่นและแสนสบาย
ก็ไม่สบาย
วันนี้เรามาอยู่กันที่ ร้าน PYN ที่อยู่ในป่าลึกลับ ในจังหวัดยะลานั่นเองครับผม ซึ่งได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นร้านคาเฟ่แล้วยังมีเสืออีกด้วยโอ้โห จะขนาดไหนเนี่ยโอ้โหแต่ร้านยังอยู่ในป่าเลยแล้วก็มีเสืออีกด้วยโอ้โหเป็นธรรมชาติแบบว่า หาได้ยากจริงๆเลยนะครับร้านแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินตามมาเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านแล้วนะครับผม ทางเข้ามาถ้าหากว่าเราจอดรถข้างนอกนะครับต้องเดินประมาณ 200-300 กิโล200-300 กิโล200-300 เมตรนะครับผม นี่ครับผม ดูบรรยากาศครับ โอ้โหโคตรสุดยอดเลยคนเยอะจริงๆคนเยอะด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเข้ามาข้างในกันเลย ผมอยากจะบอกว่ามันธรรมชาติสุดๆเลยนะครับผมดูสิครับโอ้โห นี่ครับผมนี่คือ ขนาดในน้ำ ขนาดในน้ำยังเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ดูในน้ำดูขนาดในน้ำ ธรรมชาติสุดๆเลย นี่ครับผมด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนคนก็ช่วงนี้ก็จะเยอะหน่อยๆนะครับ เอาละฮะตอนนี้เรากำลังจะไปดูเสือแล้วนะครับผม ต้องตื่นเต้นสักหน่อยครับ เรากำลังจะเข้าไปดูเสือนะครับ ตามมาตามมา นี่ครับผมดู ขนาดป้ายยังบอกเลยครับ
ของจริง
อันตรายสุดๆเลยนะครับผมตามมานะครับผม ได้ยินไหมครับตามมาตามมา
แต่
นี่ครับผม เดินไว้ โอเค ก็สำหรับใครที่จะมาก็มาได้นะครับ ถ้า เข้ามาดูเสือประมาณ20 บาทนะครับ นี่ครับผม คือต้นบอนไซเอ้ยไม่ใช่มาดูเสือไม่ใช่เหรอ
เห็นปะ
อันนี้นะครับทุกคนครับอันนี้เป็นโอ้ไม่เห็นครับ อันนี้จะเป็นเสือปะนี่ เสือดาวใช่ไหม
ชิต้า
เสือดาวชีต้า
ไอ้บุกชิต้าเหรอ
ดาวเสือดาวนะครับผม เหยื่อครับเหยื่อจะลงไปครับ ฮะตรา
Sekali.
วิวไปเดียว
Sekali.
นั่นครับผมโอ้โหไม่เห็นครับ จะเป็นเสือโคร่ง เสือโคร่งโอ้โห ตัวใหญ่เท่าใหญ่กว่าอัดดาเลยอะ ใหญ่กว่าตัวอัดดาเลย โอ้โห
Budak yang lima ke yang lima.
นี่คือเสือดาวนะครับ นี่เสือดาว โอ้โห พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่พร้อมจะเป็นเหยื่อให้กับเสือไหม
แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเด็กมาดูเสือนะ
<laughs> นี่ครับผม
ไม่ได้ช็อต
ดูท่าทางแล้วน่าจะหิวครับ Ibu apa dek? Ibu apa? Ibu apa?
เนี่ย
Ibu apa dah? Ya. Ya. ผมพ่อเสือมาเรียกน้องลูกแล้วครับผม
พ่อเสือ
Panggil terus lagi, panggil terus lagi, panggil terus lagi.
มาหาน้อง พ่อเสือมาหาลูกเสือ
<laughs> พ่อเสือมาหาลูกเสือ โอ้โหตัวนี้ดูนอนครับผมสบายเลย
ลูกเสือเขาไม่จับมือ
ยื่นสายมาจับมือกัน นี่คืออาหารของเสือนะครับผม จะเป็นเนื้อเนื้อ <laughs> เนื้ออัดหานี่แหละ ใช่ไหมคะ
นี่ก็แค่ชิ้นส่วนก็แค่
นี่ครับผมดูบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ
ส่วนสึก
โอ้ดู ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาที่นี่ครับผมร้านคาเฟ่ PYN Camping ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
นะอ๋อทำความรู้สึกเหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง ฮะ ใช่ครับผม
ความรู้สึกว่าบรรยากาศดีอยู่นะแต่ว่า
อากาศดีหรือว่าอะไร
พื้นที่ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยถ้าขยายให้พื้นที่แต่ เขากำลังสร้าง
ทางการเหรอครับ
อยู่แหละ
ทางการมาก
ก็พื้นที่ได้อยู่ได้มาเที่ยว
คืออย่างนี้นะครับผมคือร้านเขาเพิ่งเปิดมาประมาณ1 เดือนเองครับผม ก็อาจจะมีบ้าง ที่ต้องแก้นิดหน่อยซึ่งตอนนี้เขาก็กำลัง แก้อยู่กำลังปรับปรุงอยู่ครับผมจะขยายพื้นที่แล้วก็เพิ่มสัตว์ต่างๆนะครับผมอย่างเช่นอัดฮาครับผมสัตว์ ประมาณอีก เดือนหน้าก็น่าจะ ปลายเดือนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่
ปีหน้าเหรอปีหน้า
เกะไหนว่าแล้ว บรรยากาศก็ดีนะครับผม แนะนำให้มา ก่อนที่จะมืดนะครับผมเพราะว่ามัน บรรยากาศดีครับผมถ้ากลางคืนเนี่ย ถ้าสำหรับใครที่จะมาดูบอลก็สามารถที่จะมากลางคืนได้นะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีให้บริการดูบอลด้วยนะครับผมจากโปรเจคเตอร์นั่น
ในเรือ
เห็นไหมครับโปรเจคเตอร์ซูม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  ซูม ไหน นั่นแหละ จะดูบอลแมนยูกากาก <laughs> ฟังหนึ่ง จะดูบอลแมนยูกากากครับ
มึงว่าใครมึงว่าใครอย่างนั้นแหละ
ไม่สามารถมาได้นะครับผมกลางคืนหรือกลางวันก็ได้นะครับ ร้านเปิดประมาณ บ่ายสองครึ่ง ถึง สี่ทุ่ม สี่ทุ่มก็ปุละบุโก dua tengah tengah hari sampai buka puluh dah.
Mari.
Mari boleh dah kedai PYN Mount Cafe dah. Dan ni nanti ai dah. Ni dah. Kita mari sang ai dah ni. Ya ada ni. Apa เครื่องแจ้งเตือนdah. Kita sampai queue kita bila. Apa lah ni tak tahu terlepas lagi. <laughs> Sebab ni dah alek tak ni. Kalau lepas dah cop dah. นี่ว่าบรรยากาศนะครับผม โอ้
ตัดแต่พอตัดโลกูไม่แชร์
ข้างบนนั้น ก็มัสยิดอะ <laughs> ก็มาเรื่อยๆนะครับไปหาได้ละไปหา
พวกมาdi samsot dah
เอาละครับตอนนี้เราก็ ได้แล้วนะหมดแล้วครับผม
วันนี้ไงหมดแล้ว
เรากำลังจะกลับแล้วนะครับผม
หมดการเดินทาง
ฮะอะไรนะ
เราแค่แชร์ก็
หมดกับการเดินทางหมดแรงกับการเดินทาง
หมดแรงการเดินทางหมดแรง
เนี่ย โอ
จับแล้วหนึ่ง
เคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ เรากำลังจะกลับแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็
เพื่อเป็นกำลังใจในเรา
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจและบันดาลใจในการตัดต่อคลิป ใหม่ๆเพื่อให้ท่านผู้ชมดู
บายบาย
บ๊ายบาย
ครับวัยรุ่นโชคดีนะครับ